สวัสดีครับ พอครับผมคือเก่าครับเซฟปุ้ย มื่อนี้มาเล่นหน้าลูกค้าเก่าครับเล่นน้ำพี่อูนะครับ มาเบิ่งรถไถยันมานะครับ ปุงกี้พร้อมมือกวกมันครับ คันเดียวจบ ครับ ใส่มือกวัก ครับกลุ่มแม่ครับคันนี้ คนใดสนใจติดต่อได้นะครับ เสี่ยวปุ๋ยคือเก่านะครับ มาเบิ่งมาเด่นน้ำลูกค้านะครับพี่อูนะครับ ทุกวันอาทิตย์แหละครับผม มาเล่นน้ำกันนะครับ มาเบิ่งรถไถ ตัวนี้ใคร อยากได้แบบก็นี่นะครับเด้อแบบตามนี้เด้อครับ เพิ่งยก เพิ่งกวด เพิ่งมือกวดมันเพิ่งจักมันได้นะครับ จบในคันเดียว เดี๋ยวผมไปคูปตานะครับ เอาแบบยกดับ ไอเดียของลูกค้าสุดยอดเลยครับ พ่วงพ่วงดำ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝาก สั้นๆนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เก่าครับผม ฝากกดติดตามนั้นด้วยครับเด้อ สวัสดีครับ